ท่านประธานที่เคารพ กระผมชลน่าน ศรีแก้ว สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตเลือกตั้งที่สองจังหวัดน่านพรรคเพื่อไทย กระผมได้เสนอคำแปรยติและสงวนคำแปรยติไว้ในมาตราสี่นะครับ ซึ่งกรรมาธิการได้พิจารณาเสร็จแล้วเนี่ยกรรมาธิการได้มีการแก้ไขในมาตราสี่นะครับสมาชิกที่ไม่ได้แปรยติก็สามารถที่จะอภิปรายได้นะครับท่านประธานครับ ประเด็นที่ผม ได้แปรยติเอาไว้ ปรับลดจากยอดเดิมนะครับที่สภาเรารับหลักการไปคือ สามจุดสาม ล้านล้าน กรรมาธิการไปแก้ไข ยอด งบประมาณที่ตั้งไว้เหลือ สามจุดสองแปด หก ล้านล้านผมเอาตัวเลขกลมๆนะครับท่านประธานครับ ผมเองปรับลดไว้ร้อยละแปดนะครับ ถ้าคิดตามยอดเดิมก็จะอยู่ที่ สองจุดหกสี่ ล้านล้าน แต่ถ้าคิดยอดใหม่ตามของกรรมาธิการเนี่ยจะเหลือสู่ สองจุดหกสอง ล้านล้าน ความหมายก็คือผมขออนุญาตปรับลดไป สองแสนหกหมื่นสองพัน ล้าน เหตุผลที่ผมขอปรับลดนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับกรรมาธิการที่ปรับลดไปเพียง สามหมื่นหนึ่งพัน ล้านเศษเนี่ยนะครับ ผมปรับลดไป สองแสนหกหมื่นสองพัน ล้านเอายอดของกรรมาธิการเลย เหตุผลที่สำคัญที่สุดครับอันที่หนึ่งครับข้อที่หนึ่งคือเหตุผลที่เพื่อนสมาชิกพูดไปแล้ว ผมจะไม่ลงรายละเอียดมากคือการจัดเก็บรายได้ สมาชิกพูดเยอะมากครับ จากประมาณการ สองจุดหกเจ็ด ล้านล้านที่จะจัดเก็บได้นะครับเฉพาะรายได้เฉพาะการจัดเก็บเนี่ย จี ดี พี ที่เราคาดการไว้ในปีหกสี่เนี่ย บอกว่าจะโตร้อยละห้านะครับ แต่คาดการ จี ดี พี ปีหกสามเนี่ยติดลบ ลบร้อยละแปดเพราะฉะนั้นก็โตลบสาม โตลบสาม คาดการณ์จะจัดเก็บได้ขนาดนี้นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นไตรมาสสองเนี่ยลบ สิบสองจุดสอง ท่านประธานครับ นั่นหมายว่า จี ดี พี ของปีหกสามเนี่ยอย่างไรก็ลบมากกว่าแปด โอกาสที่ท่านจะจัดเก็บรายได้ สองจุดหกเจ็ด ล้านล้านเนี่ย เป็นไปไม่ได้กรรมาธิการบางท่านบอก ต้องขาดดุลไปถึง สามแสนล้านนะครับจากการจัดเก็บ สามแสนล้านท่านประธานของผมเอาเอาง่ายๆแค่ สองจุดหก แค่ สองจุดหก เหตุผลสำคัญครับหลังจากตุลาเข้าปีงบประมาณใหม่ สิ่งที่ท่านพักหนี้ลดหนี้อะไรต่างๆไว้ มีผลครับ เอส เอ็ม อี ตาย การจัดเก็บภาคท้องถิ่นจากกฎหมายภาษีใหม่เนี่ยนะครับ ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างใหม่เนี่ยที่มีผลบังคับใช้เนี่ย ที่กรรมาธิการชุดนี้นะครับต้องชดเชยภาษีให้เป็นหนึ่งหมื่นล้านเนี่ยนะครับ จะจัดเก็บแทบไม่ได้เลย ลดลงถึงร้อยละเจ็ดสิบถึงแปดสิบนะครับโดยเฉพาะท้องถิ่นที่อยู่รอบนอกนั่นคือการจัดเก็บเป็นไม่ได้ตามเป้านั่นคือผลอันที่หนึ่งครับที่จำเป็นต้องลดงบประมาณ เรื่องที่สองครับ การพิจารณางบประมาณของกรรมาธิการเนี่ยผมเข้าใจว่ากรรมาธิการคงให้ความสนใจมากแต่สิ่งที่ปรากฏจากกรรมาธิการพิจารณาเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ งบประมาณฉบับนี้ไม่ตอบโจทย์ ของภาวะวิกฤตของประเทศ โดยเฉพาะภาวะหลังโควิด ไม่มี ตัวเลขเม็ดเงินงบประมาณใดๆเลยครับที่จะแสดง คำตอบว่าไปตอบสนองต่อปัญหาที่เกิดขึ้น ไม่มีครับ กรรมาธิการเอง ถึงขั้นนี้ถ้าตัวเลขเป็นอย่างนี้ผมก็บอกว่ากรรมาธิการเองไม่ได้ใส่ใจ ไม่ได้สนใจ นะครับ ผมโทษกรรมาธิการทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะเสียงข้างมาก ไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจ ตัวเม็ดเงินงบประมาณที่จะไปใช้แก้ปัญหาให้กับประเทศชาติบ้านเมือง และโทษหนักกว่านั้นคือคนจัดทำงบประมาณครับคือสำนักงบประมาณ สำนักงบประมาณและตัวรัฐบาลเองคณะรัฐมนตรีทั้งหมด นะครับที่ขาดความสนใจใส่ใจ ทำรูปเล่มของงบประมาณออกมาไม่ตอบสนองต่อการแก้ปัญหาให้กับประเทศชาติบ้านเมืองเลย ถ้าท่านประธานได้กรุณานะครับ ผม มีโอกาสดูเอกสารของสถาบันพระปกเกล้า เอกสารเชิงวิชาการนะครับ เล่มนี้ครับวิเคราะห์งบประมาณ เขาเสนอชัดเลย ผมขออนุญาตอ่านให้ท่านท่านประธานสั้นๆนะครับ เขาเสนอแนะว่างบประมาณปีหกสี่นะครับควรจะคงเม็ดเงิน สามจุดสาม ล้านล้านเอาไว้ เหตุที่เขาให้เหตุผลว่าคง สามจุดสาม เนี่ยเนื่องจากว่ามันจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ ถ้ายิ่งปรับลดเงินออกมา เม็ดเงินที่ลดลงก็จะไม่กระตุ้นเศรษฐกิจ อันที่สองครับเขาบอกว่าต้องตอบสนองต่อเรื่องศักยภาพของด้านสาธารณสุข โดยเฉพาะระยะสั้นเนี่ยนะครับอันนี้เขาให้ข้อเสนอแนะมาอย่างชัดเจน แต่สิ่งหนึ่งที่ งบประมาณฉบับนี้ นะครับกรรมาธิการทำมาเนี่ยข้อเสนออันที่สามครับเขาบอกว่าอย่างน้อยต้องคงเม็ดเงินลงทุนไว้ ยี่สิบร้อยละยี่สิบ กรรมาธิการไปปรับลดขณะนี้เม็ดเงินลงทุนอยู่ที่ สิบเก้าจุดเจ็ดหก นะครับกรรมาธิการบางท่านได้ตอบพูดเรื่องนี้ชัดเจน ก็ไม่ได้สัดส่วน เอาละผมไม่โทษนะครับว่าเป็นความผิดของกรรมาธิการหรือไม่อย่างไร แต่โทษเชิงระบบทั้งหมด ฝ่ายจัดทำงบประมาณจัดตั้งงบประมาณมาชอบด้วยพรบวินัยการเงินการคลังมาตรา ยี่สิบ ครับ ตั้งงบประมาณ ขาดดุล และวงเงินเม็ดลงทุนเนี่ย ไม่น้อยกว่าร้อยละ ยี่สิบ ก็คือ ยี่สิบจุดแปด นั่นคือการตั้ง แต่พอมาทำรูปเล่มหลังจากกรรมการพิจารณาเสร็จแล้วเนี่ยตัวเลขมันเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นเจตนารมณ์ของท่านเองเนี่ย ฐานะท่านคุมเสียงข้างมากนะครับท่านไม่ได้สนใจเลยว่าเม็ดเงินลงทุนจะเป็นประโยชน์กับประเทศชาติบ้านเมืองในในการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้นหรือระยะกลางต่อไปเนี่ยตามข้อเสนอของสถาบันพระปกเกล้า อันนี้เป็นเหตุผลอันที่สองครับ เหตุผลเรื่องที่สามท่านประธานครับ การพิจารณาของกรรมาธิการผมต่อเนื่องเป็นเหตุผลข้อที่สามก็คือว่า ห้ากรรมาธิการ ปรับลดเม็ดเงินมา สามหมื่นหนึ่งพัน ล้านเอาตัวเลขกลมๆครับ แน่นอนครับธรรมเนียมปฏิบัติเรา เราให้หน่วยงานราชการ นะครับส่งผ่านสำนักงบผ่านครม.เข้ามาสามารถขอใช้เม็ดเงินที่ปรับลดเป็นลักษณะงบเพิ่มเติมได้ ซึ่งไม่มีการเขียนไว้ท่านประธานครับตรงนี้ก็คงต้องพิจารณากันต่อไปว่ามันชอบด้วยกฎหมายชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือไม่ ไม่มีการเขียนไว้แต่ประเพณีปฏิบัติเราถือกันมาตลอดอย่างนั้น กรรมาธิการมีหน้าที่อนุมัติงบประมาณตามรายการที่เขาขอใช้มาผมทราบข่าวว่า รัฐบาลขอใช้มาแสนห้าหมื่นล้าน แต่ว่า กรรมาธิการคืนไปแค่หมื่นเจ็ด คืนงบเข้าไป หมื่นเจ็ดเท่านั้นเองครับ หมื่นเจ็ดเหลือหนึ่งหมื่นสี่พันล้านก็คือตัดทิ้ง เราใช้ภาษาก็คืนคลังก็คือ ไม่ต้องกู้หรือไม่ต้องจัดเก็บเพิ่ม อันนั้นคือเหตุผลที่กรรมาธิการทำ ก็ต้องถามว่าเราจะยึดถือธรรมเนียมกันอย่างนี้ใช่ไหมครับต่อไปเราจะได้ถือเป็นบรรทัดฐานเลยว่ากรรมาธิการมีหน้าที่ไปปรับลดและโยนกลับ ถ้าคุณจะทำงบเพิ่มเติมมาคุณก็ไปตั้งงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมมา ในกลางปีหรือก็ได้ ทำหลักการเข้ามาใหม่ให้สภารับหลักการใหม่ คุณจะไปให้สภารับหลักการแล้วเนี่ยไปเปลี่ยนรายการ เหมือนปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีคำถามว่าชอบด้วยรัฐธรรมนูญไหมชอบด้วยกฎหมายฉบับใด ถ้าจะเอากันอย่างนั้นนะครับกรรมาธิการชุดนี้ทำเป็นมาตรฐานนะครับจะทำต่อเนื่องปีหน้าเนี่ยถ้าปรับไปสามแสนล้านก็ตัดทิ้งเลยไม่ต้องแปลกลับ ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับท่านประธานครับเหตุผลสุดท้ายครับท่านประธานครับ สิ่งที่เกิดขึ้นขณะนี้เนี่ยภาพของการจัดงบประมาณของผู้จัดงบประมาณก็ดีนะครับครม.ก็ดีสำนักงบก็ดีและกรรมาธิการก็ดีที่จะผ่านวาระสองวาระสามไปเนี่ย มันบ่งถึงไม่มีความจริงใจในการที่จะใช้งบประมาณในการบริหารประเทศเลย กรรมาธิการเสียงข้างมากก็ไปส่งเสริมนะครับ ไปส่งเสริมให้คณะรัฐมนตรีรัฐบาลชุดนี้ ไม่มีความจริงใจไม่มีความใส่ใจในการดูแลประเทศชาติบ้านเมืองแม้แต่เม็ดเงินที่ท่านจะไปใช้ในการดูแลพี่น้องประชาชนก็ไม่ตอบโจทย์ อันนี้เป็นเหตุผลที่ผมต้องปรับลดเลย แล้วต่อเนื่องไปด้วยนะครับท่านประธานวิปผมบอกว่ามติจะเป็นยังไงเนี่ยขอดูวันสุดท้าย แต่เห็นภาพวันนี้ไม่ต้องขอดูวันสุดท้ายครับความไม่ใส่ใจไม่จริงใจละเลยซึ่งความรับผิดชอบต่อพี่น้องประชาชนอย่างเงี้ย งบประมาณฉบับนี้เนี่ยผมเห็นว่าไม่ควรผ่านให้เลย ตั้งแต่วาระสองและวาระสาม ฝากท่านประธานวิปพิจารณาด้วยนะครับผมเรียกร้องเลย ถ้าเป็นอย่างนี้อย่าได้ผ่านงบประมาณให้รัฐบาลชุดนี้นำไปใช้ในการแก้ปัญหากับประเทศชาติมันจะได้ส่งผลให้คนมีฝีมือ คนใหม่ คนที่พี่น้องประชาชนมุ่งหวังให้มาแก้ปัญหาประเทศชาติเขาจะได้กลับมาทำงานขอบคุณท่านประธานครับ
ครับ